บารักโอบามา แบรดพิตต์แล้วก็แองเจลิน่าโจลีนะครับ มีอะไรเหมือนกันรู้ไหมครับ เขามาทานอาหารเที่ยงที่นี่เหมือนกัน ร้านนี้นี่เองนะครับ อยู่ในมิชลินไกด์ด้วยนะครับ และวันนี้เขาก็มีบุคคลชื่อดังอีกคนหนึ่งนะครับ มาทานร้านนี้นะครับ นั่นก็คือศิลปินที่มีชื่อว่าพอล ภัทรพลนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็งงมากว่ามึงเป็นใครวะ <laughs> นี่ให้ดูการแต่งร้านของเขานะครับ น่ารักเลย แล้วก็เป็นธรรมชาติมากนะครับ ต้นไม้เยอะนะครับ นี่มีบ่อปลา นี่ไม่แน่ใจว่าปลาคาร์ฟหรือเปล่านะ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่เออยังมีตรงนี้อีกด้วย นี่ มีข้างบนด้วยนะครับ ขึ้นไปข้างบนได้ โอ้ใหญ่กว่าที่คิด ข้างบนนี่มี ต้องจริงมันจะมีสามชั้นนะพี่ โอเค ร้านเล็กๆอยู่ในซอยนะครับ โหปลาตัวเริ่มเลย เออ ร้านชื่อกบหยัดแหวงนะครับ คิดว่าออกเสียงใกล้เคียงนะครับ ใครมาที่เวียดนามที่โฮจิมินห์ซิตี้ก็แวะไปได้ครับ